เรานอนดูหนังอยู่ก็มีหมาขึ้นมาจะมาเลียหน้าเนี่ยไม่เอามอลลี่ออกไปไม่เลียหน้าหนูเราไปหนูต้องขึ้นมาเหยียบตัวป้าแล้วก็มาตั้งใจมาเลียหน้าละลูกฮะไม่เลียหน้าแล้วพอแล้วออกไป ไม่เอาแล้ว <laughs> ช่วยด้วย ช่วยด้วยออกไปไม่เอาแล้วมันเลอะเทอะมันเหนอะหนะเข้าใจไหมเข้าใจใช่ไหม <laughs> อย่าไม่เอาหนูจะงับหน้าป๊าแล้วนะ เออรู้แล้วว่ารักอ่ะรู้แล้วว่ารักอ่ะ รู้ว่ารักมาก <laughs> ไม่เลียหน้า รักมากก็ลงไปนี่มันไม่ใช่จะเลียแล้วนี่มันจะกัดแล้ว ไม่เอาแล้ว <laughs> จะลงไปเถอะนะไปลง อย่า โอ้ยอย่าอย่า อย่า มีคนหนึ่งเขาก็มาต้องการขึ้นเหมือนกันเหรอลูกหนูก็ต้องการขึ้นเหรอลูกโอ้ มีคนไม่สนใจอยู่ตรงนั้นเขาไม่สนใจ ช่วยด้วย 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 โอ้ ย รอบที่สองของวัน อย่าเลียนะ โอเคมากอดก็ได้ โอ้โหดีใจมาก ดีใจมาก อยากกอดมากโอ้โห โอ้ยโอ้ยรักป๊าป๊ามากเราป๊าป๊ามากเราป๊าอยากอย่าเลียหน้าป๊าป๊าไม่ให้เลียหน้าวันนี้โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหมอ่ะรู้ว่ารักมากป๊าป๊าก็จะรักมากๆเอาป๊ากอดหนึ่งทีป๊ากอดหนึ่งที โอเค แต่ไม่ให้เลียหน้าป๊ากอดได้แต่ป๊าไม่ให้เลียหน้ากอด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 ไม่เลียหน้ากอดแต่ไม่เลียหน้า กอดไม่เลียหน้า โอเค happy แล้วเนาะ happy แล้ว ให้โบอยู่ด้วยให้โบอยู่ด้วยเอาโมโมนอนกับป๊าเอาโมโมนอนกับป๊าตรงนี้ ให้โบอยู่ด้วย ในขณะที่เรากอดรัดฟัดเหวี่ยงวิ่งขึ้นวิ่งลงมีหนึ่งตัวที่ไม่สนใจอะไรเลย เฮ้นาย อาโบ หนูไม่สนใจป๊าป๊าเลยเหรอลูกคนอื่นเขาแย่งกันกอดแย่งกันฟัดป๊าป๊าอยู่เนี่ยหนูไม่คิดจะสนใจป๊าป๊าหน่อยเหรอ อาบู มาหาป๊ามา อาบู หนูมองอะไรอะลูก อาบูครับ อาบูหาป๊ามา อ่ะ อ่ะ มาหาป๊าเร็วๆอ่ะ